สวัสดีทุกคนนะคะ ขอเรียกโชคเรียกลาภให้แล้วนะคะ Nyx Mystic ดูดวงกับแม่หมอนิกนะคะ Pick a Card คลิปนี้ของเราความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นแบบไหนนะคะ เลือกกองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กองที่เป็นหินสีน้ำเงิน สีเขียวหรือว่าสีม่วงนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็ใช้คุณแม่นะคะในการมาช่วยตอบคำถามกับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ แล้วก็ภาวนาขอให้ได้คำตอบในสิ่งที่อยากรู้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่กองสีน้ำเงินกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวกองสองกองนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ไพ่คุณแม่ค่อนข้างจะใบใหญ่นิดนึงนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่กองสีน้ำเงินกันเลยค่ะ อืม โห คือขอพูดตรงๆแบบ อาจจะแรงนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าใครที่เลือกไพ่กองเนี้ย น่าจะจมอยู่กับความ toxic อยู่อะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้ใช้ความรักในการขับเคลื่อนเลยอะ ตอนนี้มันใช้อารมณ์แล้วก็อีโก้ใส่กันอะ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเนาะ ต่างไม่อยากแพ้ในอารมณ์ในครั้งนี้อะไรแบบเนี้ย เออ จะเอาชนะกันน่ะ ไม่ได้มีความรักเลยอะ ตอนเนี้ย อยู่ก็ ก็รักนะ แต่ว่าก็ ก็มีอารมณ์อะ กูก็อยากชนะอะ อะไรแบบเนี้ย แนวโน้มใน สี่ถึงแปด สัปดาห์เนี้ย ถ้าสมมติว่าคุยและเคลียร์กันไม่ดีอะ มันจะแตกหัก มันจะถึงจุดแตกหักได้นะคะ และถ้าสมมติว่าเราไม่แก้ปัญหาให้ถูกจุดอะ เรื่องแบบเนี้ย มัน มันเหมือนจะดูดีขึ้นแล้วนะ แต่มันจะวนลูปกลับมาเหมือนเดิมอะ ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ สัญญาณเตือนเลยนะ ที่มันจะบอกว่ามันกำลังจะพังอะ เริ่มประชด เสียดสี เริ่มหายตัวไปเป็นพักๆ เวลามีปัญหาใช้เซ็กในการกลบเกลื่อนนะคะ ถ้าอยากมีโอกาสอยู่ด้วยกันต่อ ทำตามนี้ ลองตั้งข้อตกลงกันดู เรื่องการสื่อสารอันนี้สำคัญมาก แล้วก็ถ้าสมมติเรามีอารมณ์อะ ไม่ต้องโต้ตอบทันที ให้เรา take time กับตัวเองก่อน แล้วลองสื่อสารให้ตรงจุดดูนะคะ นี่คือไพ่ชุดนี้นะคะ บอกแบบนี้ ถ้าใครที่ฟังรู้สึกว่าใช่และได้คำตอบนะคะ ก็ ก็ถือว่ายินดีด้วยนะคะ ต่อไปเราไปไพ่ชุดที่สองกันเลยนะคะ ใครที่เลือกไพ่ที่เป็นหินสีเขียวนะคะ อืม ไม่แย่นะคะทุกคน ไม่แย่ ไม่แย่ บอกเลยว่าพลังงานโดยรวมนะคะ ของไพ่ชุดนี้คือ เหมือนคุณกำลังเติบโตแล้วก็กระโดดไปอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์แล้วนะคะ ไม่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องการสื่อสารเรื่องความไม่เข้าใจ เรื่องการถูกละเลย การไม่มั่นคงในอดีตอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้มันถูกคลี่คลายละ ประคับประคองมานานแล้วตอนนี้มันก็เหมือนแบบเนาะ มันอยู่ในจุดที่แบบทั้งคู่เข้าใจกันแล้ว ปรับตัวเข้าหากันแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะจับมือเดินต่อไปด้วยกันแล้วอะ พลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ตั้งใจจริงๆนะคะ แต่บางทีเขาอาจจะเงียบเกินไปเนาะ จนเราก็คิดมาก เราอาจจะเป็นคนคิดมากด้วยนะ เอ่อ แต่แนวโน้มใน สี่ถึงแปด สัปดาห์เนี้ย มันจะเริ่มมีการวางแผนระยะยาวด้วยกันแล้วนะคะ ว่าแบบเออต่อไปเราจะเป็นยังไงเราจะทำยังไงดีอะไรแบบนี้นะคะ สัญญาณเตือนเลยคืออย่าเกรงใจค่ะ ถ้ามีอะไรก็พูดเลยนะคะ เราไม่ควรเก็บอะไรไว้คนเดียวแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งเป็นสัญญาณอันตรายนั่นเองนะคะ และทริคเล็กๆนะคะสำหรับคู่นี้ก็คือเราสามารถ deep talk ได้แล้วนะ deep talk ก็คือเปิดใจคุยที่เป็นเรื่องแบบเรื่องลึกๆให้เขาลองระบายอะไรออกมาซิอะไรเงี้ยก็จะช่วยคู่นี้ได้ดีค่ะ ดีเลยนะไพ่ชุดนี้ถือว่าดีเลยค่ะ แบบ ก้าวกระโดดแหละก้าวกระโดดอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ถือว่ายินดีด้วยนะคะ ขอให้ได้เอาแนวทางนี้ไปปรับใช้เนาะ อ่ะมาทีนี้ ชุดสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ชุดสีม่วงนี้นะคะมา หืม energy นี้คืออะไรคะทุกคนทุกคนสังเกต energy ไพ่ไหม มันจะมี energy บางอย่างนะคะ โอเคบอกเลยว่าภาพรวมของไพ่ชุดนี้คือ คุณกำลังจะได้ล้างสารพิษเก่าๆออกจากร่างกายแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่า แฟนตอนนี้ที่จะเลิกแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันกำลังจะหมดไปแล้วค่ะ อะไรที่มันไม่ดีอะ แต่ประเด็นคือมันกำลังจะมีคนอื่นเข้ามานะสิ เพราะว่าพอคุณเนี่ยเริ่มตั้งตัวได้อะ คุณจะมีพลังงานบางอย่างนะที่มันดึงดูดแบบคนใหม่เข้ามา เขาจะเข้ามาแบบแรงและเร็วเลยอะ เคมีของคนเนี้ยที่จะเข้ามาเขาจะเป็นเคมีที่แบบแรงมากดุดันมั่นใจไม่ว่าจะต้องการอะไรนะคะเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนแต่เขาจะมีโลกส่วนตัวสูงค่ะ เรียกได้ว่าแนวโน้ม สี่ถึงแปด สัปดาห์นี้นะคะคุณจะมีความมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ที่แบบ ติดติดกันเร็วมากเลยอะ spark กันเร็วติดกันเร็วมากเลยอะ แต่แต่แต่ฟังดีๆนะทุกคนคนที่เข้ามามันมีได้ทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมถ้าคนที่ไม่ดีสัญญาณมันจะเป็นยังไง มันจะมาพร้อมกับความลับของมัน เช่นมันอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว มามาหายหายชวนลงทุนจ้า ยืมเงินเซ็นสัญญาอย่าไปทำนะจ้า อันนี้คือธงแดงจ้า แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ พูดตรงเคารพขอบเขตของเราไม่เร่งรัดเราเรื่องของการแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบลวนลามเราไม่ไม่ลวนลามเราอะไรแบบเนี้ย แบบให้เกียรติเราอ่ะ อันนี้คือธงเขียวของเขานะคะสรุปง่ายๆสั้นๆคือที่มันจะเข้ามา มันมีโอกาสที่จะเข้ามาทั้งดีและไม่ดีนึกออกไหมทุกคนสำหรับไพ่ชุดเนี้ย เพราะฉะนั้นเฮ้ยสกรีนกันดีๆนะ ลูกดวงทุกคน แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกหรืออะไรก็แอดไลน์มาดูดวงกับแม่หมอได้นะจ๊ะ ถึงตรงนี้แล้วต้นคลิปใครที่ขอพรหรือว่าอธิษฐานอะไรไว้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะดลบันดาลให้มันเป็นจริงให้มันสำเร็จนะคะ ขอให้ลูกดวงทุกคนประสบความสำเร็จและมีความสุขทุกคนเลยนะคะ แม่หมอขอให้ไพ่ชุดนี้เป็นคำตอบให้กับทุกคนค่ะ